สบายดีแม่
สบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้ออกจากตู้
<laughs>
เปิดแล้วแบ่งกันกับอีแม่นะ ตามแก้วกันนะ
โอ้ย
ขวดนึงนะ ในใส่ของอีแม่ยังอยู่
เบิดเลยได้ แม่ก็เบิดคือกัน
นี่เขาเอาคนละครึ่งนี่กับลูกนี่
เปิดมาเลย แม่สิแบ่ง
พี่น้องเอ๋ยเนาะ บางคนอาจสิบ่เห็นไลฟ์สดหั้นเด้ เฮาก็สิมารายงานสถานการณ์ให้ฟัง มื้อนี้นะ คือแบบ คลิปแรกเนาะ ที่เฮาลงไปช่องบ่าวฝั่งลาว อีแม่นั้นมูฟออนได้แล้วว่าซั่นนะ บัดคลิปนาทีถัดมา เพราะว่าอยู่ช่องบ่าวบอย เพราะว่านั่งไห้กึกซึกกึกซึกอยู่ เช็ดน้ำตาอยู่ลวดลวด เอาจั่งใดเนาะบัดนี้ ก็เลยมาไลฟ์สดบัดนี้ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ นี่แหละ เลยไลฟ์สด
อีแม่คือเอาหน่อยแท้หึ
แม่แล้วแม่เดี๋ยวนี้มันก็ลายตาเลยนะ มันเมาแต่คืนนี่ มันเมา
แม่กินให้เมาแล้วก็นอน
น้อย
บาดนี้คุณป้าลาวก็หมั่นไส้แฮงเนาะ เฮาก็หมั่นไส้ เฮาก็ทั้งป้อยทั้งด่าแม่ว่า
แม่น
สิไปฮ้องไปไห้นำมันเฮ็ดหยัง มันบ่ได้คิดฮอดตัวเอง มันบ่ได้สนใจซ้ำ แล้วบัดนี้คุณป้าก็เลยจ้างว่า คุณป้าสิให้ 500 ไปเบิ่งหน้ามัน พอมีแฮง พอชื่นใจว่าซั่น คุณป้าว่า
ไปแล้วมันบ่ได้ชื่นใจซ้ำ มันแฮ่งเสียใจเขาตื่มพี่น้อง อันตะกี้น่ะก็สิอยากเมือเบิ่งบ่ มันก็บ่ได้เว้าจากันเด้ หนีจากหนีด้วยแบบใดแล้วบ่ได้เว้าได้จากันมาแล้วขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้เว้ากันเลย แล้วปิ่งปึ่งเมือแล้วเมือเลย บัดนี้ไปได้เว้าสะใจจังซี่แหละ โอ้ย สิแม่นใจออกคักแม่ป้าเอ้ย ขอบคุณแม่ป้าเด้อ ที่ให้เมือพบหน้าพ้อตากับเมือบ่ได้สมหวังซ้ำ ก็สินอนหลับฝันดีแม่ป้าเอ้ยบัดนี้
คันมาลูกก็
ขอบคุณป้าหลายๆ
คันมาลูกก็สิบ่ให้มา
แม่น
คันคบกับอีแม่ก็ไปคบกันบ่อนอื่น ลูกบ่ให้มาใกล้แล้ว
แม่น
ไปถิ่มขยะเด้อ
บ่เอาแล้ว
แม่น มันบ่เหมาะ
ขวดแก้วบ่นั่นนะ
ขวดแก้ว
ขวดแก้วเอาลงไปถิ่มทางนี้ และคุณป้าเลยให้อีแม่เมือ ก็ไลฟ์สดคนเบิ่งตั้ง 200 ปกตินะ แต่ละคืนนะคนบ่ได้เบิ่งฮอดพี้
แม่น มื้อนี้เพื่อคน
50 60 30 40
100 ปลาย
บ่ฮอด 100 ปลายจักเทื่อ
มื้อนี้ก็
แน่นี่แหละ คันมีเรื่องนะ หลายคนก็เข้ามาเบิ่งมาชม ก็ขอบคุณหลายๆ ที่แบบว่าอยากติดตาม
ขอบคุณทุกหน้า
แล้วก็อยากฮู้อยากเบิ่งหั้นเด้
ติดต่อหอยตามเด้อ ขอบคุณหลายๆ
อีแม่ก็เมือว่าซั่น เมือแล้วกะ
เมือน่ะ คันแม่นว่าคนฮักกันมันก็มาย่างมาเว้ากันแล้วนี่มัน
เขาเปิดเพลงซะบ่ จั่งว่าอีเอื้อยบ่ได้เข้าไปถ่ายนะ
เออ เขาเปิดเพลง
เออ สำพอ
แต่ติด ถ่ายหน่อยหนึ่ง แต่ยังติด
แต่อีปี้ว่าจะมากับไผแม่ใหญ่ กับสาวเอื้อย นั่นเขาว่าบ่แม่นสาวเอื้อยเขาว่า บ่อีลอย อันผู้หญิงอันนั่งในอันนั้น
ลูกบ่รู้จักไผอีหยังว่าอยู่
น่าจะบ้านใดผู้หญิงใด
ผู้สาวเขาละวะ
ย่านผู้สาวเขา
สาวเขา แนม
แล้วผู้ชายเนี่ยก็คือผู้จักเนาะ ผู้ชายผู้สูงๆ นั่นเด้ นั่งในรถนะ
บ่เห็น
เห็นในหลังในรถนั่นน่ะ ลอยผ่านตอนเฮามานะ
บ่ คือมีแต่ผู้หญิง
บ่ ผู้ชายผู้สูงๆ นะ
มันขี่รถออกไปแล้วผู้ชายนั่น
ขี่ออกไปแล้ว เออ ตอนแม่ย่างเข้าไปมันนั่งในรถ
ผู้สาวเขาแน่
มันขี่รถออกไปแล้ว
อ่ะ ยก
ไปก็เลยไปเว้า
ยกแล้วพากันนอน
ยกเข้าไปจั่งเว้า มันจั่งไหลคัก
ผู้ชายขี่ไปอีกคันหนึ่งกับบักล้านขี่อีกคันหนึ่ง
บ่แม่ อีแม่เห็น บ่ เข้าไปนะบ่ได้บอกติว่า บ่ได้ถามกันบ่ เจ้าคิด บ่ได้คิดฮอดข้อยติ
บ่ได้ถามเลยนี่น่ะ แม่ก็ถามว่า
เรื่องลง
สิลงสีอยู่บ่ ถ้าลงสีอันจบก็ให้หมู่พาไปลง
แต่ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ได้เบิ่งไลฟ์สดก็น่าสิฮู้เนาะ เพราะว่าคุณป้าเพิ่นสั่งมาแล้วแหละ ว่าลงสีก็บ่ต้องลงให้มันแล้วว่าซั่น
แม่น เพิ่น
แล้วก็เงินที่เหลือก็ให้อีแม่สอนเลย 6,000 นะ แต่ว่าเฮาน่ะลืมในจุดนี้ พัดอีแม่ใครแต่เราคิดทัน
เออ แม่น
เพราะว่าได้ซักไป ได้ลงสีไปหลายเติบแล้ว
ทั่วหลังเลยได้ อยาก
จนอยากทั่วแล้ว แล้วก็เงิน 6,000 นะ ก็ให้อีแม่นะโทรไปถามช่างในระหว่างไลฟ์สดนั่น ถามแล้ว และช่างบอกว่ายังติดเวียกอยู่ แล้วมื้ออื่น
เพิ่นไปกินไปงานดอง
มื้ออื่นพุ้นแหละมันจั่งสิคิดเบิ่งว่ามันสิเท่าใดเท่าใดเด้ จั่งสิคิดราคา
มันสิมาคิดหลายเด้
มื้ออื่นจั่งสิฮู้ราคาว่าสิจักพันอีกอีแม่ เงิน 6,000 อีแม่นั่นว่าสิได้จ่ายไปอีก
แม่น ได้จ่าย
เท่าใด
แม่ก็คิดว่าได้จ่ายอยู่ของมัน
อันดี แล้วบัดนี้เหลือเท่าใด เฮาก็เลยขอนำคุณป้าเพิ่มว่าให้ซื้อรถไฟฟ้าให้อีแม่แหน่เด้อ
นั่นแหละจ้ะ พอได้ขี่
มื้ออื่นเฮาไปในเมือง เดี๋ยวเฮาสิไปถามเบิ่งราคารถไฟฟ้าก่อน
แม่น
จั่งสิได้บอกคุณป้าถืกว่าประมาณเท่าใดเนาะแม่ นั่นแหละ แล้วมาตะคอกใส่อีแม่ว่าซั่น
เว้าหยังว่าสิ
ได้ บ่มีหยังเว้า
แม่สาวเอื้อยถ่ายคลิป แม่ป้าอยากได้ยินจากคำ
ปกติ ฮ้ายปานใดก็เห็นกล้องปุ๊บมันก็ยิ้มเป้ย แล้วมันก็สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้บ่ได้
มันบ่สนแล้ว
เออ นั่นแหละ
บ่ได้สนกับกล้องแล้ว
มันบ่สนกับกล้อง
หันหลัง
หันหลังใส่ได้
แม่
เออ
ลงมาเจ็บจนโตคำว่าหันหลังนี่แหละ
เออ ปีนหลังใส่นั่นเลย แม่ว่าปีนหน้ามาเลยแม่ แม่ว่าเว้าในกล้องในสาวเอื้อยถ่ายคลิป แม่ป้าอยากได้ยินจากคำสองคำ เว้าหยัง
อย่า
แม่ว่า อุ้ย แม่ก็จะมันใจแม่ละ
ลบป๊าบเลยฮะ เจ็บป๊าบเลยฮะนะ
แม่น แม่ก็เริ่ม
ไปแม่ ไป ไป มันอยู่วุ่นวายไป
อีลอยไปเมือ เมือ เมือ
ลูกสาวอึดอัดแทน
เออ แม่ก็อึดอัดอยู่ แม่ก็สิออกมาสู่อีลอยมาอยู่ แม่อีลอยมาฮ้องก่อน
เข้าไปบ่โดนๆ เนาะ
เข้าไปโดนกับเรื่องถามโรงสี พุ้นแหละ โรงสีก็ปีหน้าปีใดพุ้นแหละ เงินก็บ่มีมันนะ มันละว่าตามที่เสียไปซะ บ่มีได้ เงินอยู่นำข้อยเด้
หั้นเด้นะ มันคิดว่ามันตัดออกไปแล้วเงิน แต่ในส่วนที่อีแม่ถือไว้ให้นะ
เออ มัน
มันบ่สนแล้ว
แต่มันเว้าหยังกับแม่แต่มื้อนั้นก็เอา กูเอาเงิน 6,000 นั่นนะ จะเว้ากันแต่มื้อก่อนๆ นะ แต่มื้อนะ
เริ่มแรกก็ตั้งแต่มื้อไปเบิ่งหมอลำหั้นแหละแม่
เออ เป็นมาตั้งแต่
เห็นได้ชัดแล้วว่าบัดนี้นะ
แม่น โตโน่เขามันสุกมามื้อนั้น เขามาเล่าเลย โตโน่เว้าให้ฟัง
บัดนี้สิบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกันเด้อบัดนี้
โดยบ่ได้มียุ่งเกี่ยวพี่น้อง เป็นอะไรกัน
และอีแม่นั่น อีแม่อาจสิเว้าแบบปากแข็งหรือจั่งใดก็ตามแต่ในเวลานี้ ต่อไปอีแม่อยากไห้ก็อนุญาตให้อีแม่ไห้ออกมาได้เลย
โดย ไห้
อีแม่อยากจ่มคิดฮอดก็อนุญาตให้อีแม่จ่มคิดฮอดมาเลย
แม่น
แต่อีแม่อดบ่ไหว อีแม่อยากไปอยู่นำมันก็ไปได้เลย
ไม่ <laughs> ไม่ ไม่ไป
มันบ่เอาอีแม่ดอก
บ่
อีแม่บ่เอามันแล้ว
แม่น แม่ก็ตัดสินใจออกได้แล้ว
แม่ ถ้าเกิดว่าอีแม่จะไปอยู่นำมัน มันบ่เอาได้
บ่แล้ว บ่เอาแล้ว แม่ก็สิไปเมือบ่
ขณะ บ่ ขณะนี้นะ จากที่อีแม่เมือกับอีเอื้อยนี่ มันบ่เอาดอก มึงทรง
บ่
ผู้ใดไปเปิดไฟให้หยังล่ะบัดนี้ มันมืดบ่
ใช่ไหม เปิดไฟ
ใช้ไฟอันโซลาร์เซลล์
นั่น บ่ นี่เขาเปิดนี่ โซลาร์เซลล์มึงในใส หือ
ในรถนี่
สายตามึงนั่น
ในรถจะบอก
ในรถ
ไฟเปิดไฟ
เปิดนู่นนั่นนี่แหละ ยกแม่ ยกให้เบิดบัดนี้
ยกเบิดบัดสุดท้าย
เอ้า หาย
เบิดส่ำนั้นแม่เอ้ย เก็บไว้เป็นความทรงจำซะแม่ ความฮัก ความผูกพัน
แม่น แม่น
การดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แม่น เก็บไว้ในความทรงจำ
ดูแลส่ำนั้นก็บ่พอเบิดเหื่อเบิดแฮงดอก ได้ บัดนี้แม่
เก็บไว้ เก็บไว้ในใจ ฮักก็ฮักไว้อยู่ในใจ คิดฮอดก็คิดฮอดอยู่ในใจ
สำหรับลูกนี่ลูกลืมไวคือหยังนี่แม่เอ้ย
แม่ก็สิเฮ้ย
แม่ แต่สำหรับลูกนั้นลูกก็ลืมไวคือกัน ถ้าเกิดว่ามันลืมเฮาได้
แม่น
ถ้ามันลืมเฮา เฮาก็ลืมมันคือกัน
ย่านได้ย้อนแต่เขา
ลูกนี่ ลูกบ่เคยลืมไผก่อน ลูกรอให้มันลืมเฮา มันบ่สนใจเฮา เฮาจั่งลืมมัน ลูกนะ
แม่น
ลูกรอแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
แม่สติสตังค์แม่ก็พึ่ง
แม่เปิดตู้นะแม่เนาะ แม่เนาะ
เปิดตู้นอนบ่
เปิดเนี่ยเอ้ย
เมื่อคืนลืมเอาตู้ออกมา
พี่น้อง กะในคลิปนี้เฮากะสิบ่ค่อยเว้าเบิดปานใดเนาะ
แม่น เพราะว่า ก็บ่เว้าเพี้ยนเว้าเบิดเพี้ยน
แม่น เฮากะยังมาเว้าหลังไมค์กันอยู่กับอีแม่นะ เพราะว่ามันกะ ที่จริงนะมันหนักกว่าหั้น และอีกอย่างกะอีแม่กะบ่ได้เว้าออกเบิดอยู่ในไลฟ์สดนั่นเด้
โดย
ว่าเมื่อเจอผัวน่ะเป็นแนวใดแน่หั้นเด้ อดีตผัวว่าเป็นแนวใดแน่ <coughs> กะให้อีแม่คิดเอง เพราะว่าอีแม่ได้ไปเห็นกับตาแล้ว
แม่น
ว่าไปเห็นหยังแน่มา ไปเห็นกับตา ไปเห็นกับตา ได้ยินมากับหู
ค่ะ
ได้พูดกันต่อหน้า
โดย
ได้รู้เรื่องกันแล้ว
แม่น
น้ำให้ลูก น้ำลูก
เมื่อประชันหน้ากันแล้วพี่น้อง
ถ้าอีแม่โทรไปบอกมันว่า เงินน่ะคุณป้าบ่ให้แล้วเด้อ มันกะบ่ได้แคร์ดอก
บ่แคร์แล้ว เขามันก็เว้าว่า สิไปลงนี่แหละ เงินบ่มี ปีหน้าปีในพู้นแหละ
มันบ่แคร์อยู่แล้ว มันจะบอกว่าโอเค บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
น่ะ
นั่นแหละ
บ่เป็นก็บ่เป็น เฮาก็บ่มีหยังหลายแม่ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนต่อไป
แม่น มีแต่ม่วนกับซื่นบ่
เพิ่นสิสอหยังแม่เอ้ย
ก็ตั้งได้บัดนี้
ตั้งจิตตั้งใจแม่ ตั้งจิตตั้งใจ
บ่เป็นหยัง
ลูกน่ะเคยเจอมาแล้ว
ของไผนี่ ของอีลอยบ่
โดย
ลูกเคยเจอมาแล้วแบบอีแม่นี่แม่ แบบว่าเฮาน่ะอุตส่าห์แบบว่าเฮาฮักเขาเด้
ฮักแพง
เฮาแหละ คล้ายๆแบบทะเลาะกันนี่แหละ แล้วก็ผิดกัน ทะเลาะกัน
แม่น
แล้วเฮาเข้าไปเว้านำดีๆ แล้วมันตะคอกใส่จังซี่นะ ลูกเจอมาแล้ว ใจลูกน่ะเจ็บปั๊บโลด
คนฮักคนแพงกันมันสิไปกระจากบ่ มันก็มา โอ้ย อย่ามา อย่ามา ข้อยละคิดฮอดเจ้า จังซั่นจังซี่นี่ เฮาก็มีแนวหนึ่งเด้นี่ อันนี้เว้าหยังมานะ
แม่นอยู่ในส่วนที่มันบอกว่า ไปแล้วอาวไล่มาน่ะ มันยังฮู้อยู่ว่าไล่มา ไล่เมือน่ะไล่เมือแนวใด เหตุผลหยัง
บัดนี้แม่ก็เลยเล่าเรื่องเด้ คันบ่มีข้อผิดข้อตานั่น แล้วสิไล่มาบ่ เจ้าอยู่มาก็เลยแต่เหิง แม่ว่า เจ้าบ่ฮู้ติความผิดเจ้าน่ะมีเต็มโต แล้วมาเป็นผู้ปกครอง เป็นเจ็บโซ่แล้วก็เบิ่ง แม่ก็ว่าซั่นนะ มันก็บ่ปาก
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่จังว่า
ชีวิตไผชีวิตมัน
แม่น แม่ก็บ่
ขาดไปผู้หนึ่ง เฮาก็เลี้ยงอีกสอง
เออ ห่างไปสองก็เลี้ยงสามบ่
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ที่หน้าที่นี่ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจอีแม่เด้อ
เอาไปถิ่มอ้วนนี่ ขยะนี่
เอาถิ่มลงเลยลูก
ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ นอนหลับฝันดี แม่ใหญ่สอนก็ดีมกดีใจบัดนี้ ไปเห็นตัวจริงแหละค่ะ
อดเอาแม่เอ้ย
อดได้นะ
เสียใจก็อดเอา อยากไห้ก็ไห้ มันออกมาโลด เต็มที่
มาคิดใส่พ่อแม่เลี้ยงมาพาใหญ่แท้ๆ ก็ยัง เถิงไปก็ยังวายไป คิดใส่
หั่นแหละ อีแม่อยากไห้ก็ไห้ออกมาเลย อีแม่บ่ต้องเก็บ
คิดแม่
อีแม่ไห้บ่เหิงดอก เดี๋ยวอีแม่ก็เซา
แม่น อันไห้ตอนเมื่อกี้นี่ก็บ่ได้ว่าไห้คิดฮอดจอดเถิงดอกพี่น้อง
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ